ตั้งเวลาสัก นาทีกว่าๆก็ได้ นาทีกว่าๆสองนาทีก็ได้ อ่านี่คือการ test นะ ถ้า ฟังเสียงดีๆเนี่ย อ่าสำหรับคนเป็นช่างอ่ะก็จะรู้เลยว่าตอนนี้นะครับไมโครเวฟอ่ะมันทำงานปกติแล้ว อันนี้คือเสียงของการทำงานปกติแล้วนะครับ โอเคตัดแล้วนะครับเรามาดูกันว่ามันร้อนไหม โอ้โห ไม่ต้องหยิบออกมานะฮะ แค่เห็นไอน้ำข้างในก็รู้แล้วนะครับว่าแก้วเนี้ยมันร้อน อืมนี่เห็นไอเลย ในกล้องก็น่าจะเห็นนะเห็นไอเลย นะครับร้อนแน่นอนนะฮะร้อนแล้ว นะครับก็ เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของการซ่อมไมโครเวฟเครื่องนี้นะครับ ก็สรุปก็คือ ไอตัว timer switch ตัวนี้มันเสียนะครับ ถามว่ามันเสียตรงไหน มันเสียตรงนี้นะครับ ไอตัวที่หมุนตรงนี้นะครับมันก็คือ จุดนี้แหละ มันก็คือไอตัวนี้นะครับที่มันจะหมุนเลือกในเรื่องของความร้อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของ เวลาในการทำงานนะครับ พอไอตัวเนี้ยมันมันหมุนได้มันหมุนได้ไม่ปกติเนี่ยนะครับไอตัวเลือกความร้อนเนี่ยมันหมุนได้ไม่ปกติมันก็เหมือนทำให้แบบ หน้า contact หน้า contact ที่มันอยู่ในตัวเนี้ย ที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันมันไม่สัมผัสกันอะนะครับแต่ผมไม่ได้รื้อดูนะผมก็คิดว่าผมจะทิ้งไปเลยเพราะว่าไม่จำเป็นต้องรื้อดู นะครับมันก็ไอตัวเนี้ยมันก็ไม่กี่บาทหรอกนะครับสั่งมาเปลี่ยนได้นะครับแต่ต้องสั่งให้มันตรง รหัสให้มันตรงกันนะ นะครับ ก็ ใช้งานได้ปกติครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเดี๋ยวก็ประกอบ ได้เลยนะครับ